แถวใหญ่แถว ตรง ตรงหน้า ระยะ วุ้ย ยกอก
พลเรือตรีอนุรักษ์คำนามผู้บัญชาการกองเรือเกตที่สองขอรายงานยอดบัญชีพลคงสังกัด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด จำหน่าย สองร้อยห้า คงกอง เก้าร้อยสิบสอง
ยกอกอึ๊บ มือลง
เพื่อนทหารทุกนาย วันนี้ผู้บัญชาการ ได้ขึ้นมาบนเรือครั้งหนึ่ง เพื่อมาตรวจความพร้อม ที่พวกเรา ได้ทำการฝึก และมีหน้าที่ ที่จะต้องออกไป ยากตาเรือออกไป ปฏิบัติการทางทหาร รักษาอธิปไตยของชาติ ดูแลพี่น้องประชาชน นี่คือสิ่งที่มา ขอเน้นย้ำ ว่าพวกเรามีความพร้อม ทั้งหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม เรือที่มีคุณค่าทางยุทธการสูง ต้องมีการวางแผน อย่างละเอียดรอบคอบ ประมาทไม่ได้ เพราะนี่คือ ศักดิ์ศรีของประเทศชาติ และพี่น้องประชาชนชาวไทย พวกเราต้องระลึกอยู่เสมอ การที่ถูกฝึกมา ต้องนำมาใช้ ในการปฏิบัติการจริง เมื่อพวกเราออกปฏิบัติหน้าที่ แนวหลัง จะมาดูแล ครอบครัวของพวกเรา ไม่ต้องเป็นห่วง ขอให้ไปปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความกล้าหาญด้วยความเสียสละ ผู้จัดการ ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง เรือลำนี้มีคุณค่าทางยุทธการสูงมาก กำลังพล ของพวกเรา ได้รับการฝึก แล้ว จงเตรียมการให้ดี ซักซ้อมให้สมบูรณ์แบบที่สุด เมื่อออกไปปฏิบัติการ มันจะประสบความสำเร็จ ขอฝากผู้บัญชาการกองเรือ ผู้ว่าการเรือ ในการทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบ และในโอกาสนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ อานุภาพของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ องค์บิดาของทหารเรือ เดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้กำลังพลทุกนาย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง ประสบความสำเร็จในภารกิจ ขอขอบคุณ
ตรงหน้าขยับ
จะต้องรักษาธิปไตยของชาติทางทะเลได้ไว้ดูแลพี่น้อง